ความหมายทั้งหมดนั่นหมายความว่าตัวคุณกำลังคิดว่า
สวัสดีครับวันนี้ผมจะมาเล่นเกม Minecraft PE นะครับใน
การตายนี้
เวอร์ชัน
เกิดขึ้นเพราะคนในครอบครัว
1.5 1.0.5 นะครับ
ทำให้ตาย
ก็
นี่คือสิ่งที่ผมรับรู้ทั้งหมด
เมื่อก่อนเนี่ยผมเล่นใน 1.1. อะไรวะ 0.15.10 หรือ
สิ่งที่อยู่บนกระดานนี้คือ
อะไรสักอย่างนี่นะครับผมจำไม่ได้นะครับ
ใช้ชีวิตหมดเลย
ใช่ค่ะ
ผมก็ได้ลง mod
ก็ขอ
ลง add-on มาเยอะมากเลยนะครับนะ
หนูเป็นคนรักครอบครัวมาก
มาดูกันว่าเป็นยังไง
แล้วก็
นะครับเดี๋ยวตอนท้ายเนี่ยผมจะสอนนี่ครับ
หนูเพิ่งเสียหลานสาวไป
นี่ครับ
เมื่อวันที่ 17 มกรานี่เองค่ะ
ไอ้ล็อกๆนี่ใช้ไม่ได้นะครับ นี่ครับ
เสียจากอะไร
ม็อกป้อมปืนแล้วก็ม็อกอะไรไม่รู้นะครับ ม็อกอาวุธสไปเดอร์แมนนะครับ
เสียจากการ โดนทำร้าย
ฮอตป้อมปืนนะครับแล้วก็ม็อกเครื่องบินนะครับยังขับไม่เป็นเลยนะครับรถถังขับไม่เป็นนะครับแต่มีอาวุธที่
ของเขาเองค่ะ
เจ๋งมากนะครับก็ รถ เรียกว่าอะไรครับผมเรียกว่ารถเข็น คนพิการนะครับยิงได้ด้วยนะครับ โอเคครับ
ถาม
ก็ไปดูกันเลยดีกว่านะครับ ผมจะรีวิวทีละตัวเลยเนาะ
น้องชื่อน้องขนมค่ะ
เอาด่าน ได้ขอของได้หมดถ้าสดชื่น
เล่าเหตุการณ์
คือตั้งแต่มีน้องขนมมาเนี่ย
ไม่เอาดีกว่า
ย่าก็จะเป็นคนเลี้ยงดูมาตลอด
ขอของได้หมดถ้าสดชื่นด้วยนะครับ
กลับมาบ้านเนี่ย จะต้องอุ้มจะต้องเล่น
ก็ไม่เจอกันนานนะครับ
จะต้องกล่อมให้เขานอนตลอด จะพูดคุยกับเขาทุกวัน
ครับ
จน
เดี๋ยวซับประมาณ 50 ก่อนนะครับเดี๋ยวผมจะฉลองนะครับ
มีข้างบ้าน คอยมาพูดให้ฟังว่าหลานถูกทำร้ายนะโดยการตี
โอเค
ตีบ้างจับกดน้ำบ้างอะไรประมาณเนี้ย
ตอนนี้เราอยู่บนฟ้านะ ผมก็ได้สร้าง ที่
ข้างบ้านเขารู้ได้ไงครับว่ามีเหตุการณ์
เพราะว่าที่บ้านจะมีการเปิดประตูตลอด
เขาเรียกว่าอะไรวะกระโดดนะครับ ใครกระโดดถึงก็ได้
แต่เวลามีเรื่องอะไรเราก็จะ
OP นะครับโดยใช้ command block นะครับไม่ต้อง
แบบอาศัยเขาดูบ้าง
โอ้ตอนนี้ได้ค่ารัวๆเลยนะครับ
เพราะว่าเราก็รู้อยู่ว่าแม่เด็กเป็นคนที่อารมณ์ฉุนเฉียว
ตอนนี้ผมจะ ทำการรีวิวนี่ก่อนนะครับ
ขี้หงุดหงิดง่าย
เพราะป้อมปืน
แล้วก็เหมือนกับว่า
spawn shulker อันนี้แหละ
ตั้งแต่มีลูกคนนี้
นะ shulker ไม่ใช่ละ
เหมือนกับการว่าลูกคนนี้
นะครับ พวกนี้ก็จะมีแบบนี้นะครับแล้วก็
ได้ความรักจากสามีไป
มันสามารถแปลงร่างได้หลายสีมากเลยนะครับ
น้องก็เสียชีวิตจากอะไรครับ
ไม่ว่าสีดำสีฟ้า ส
จากที่เขามาแจ้งที่ทางโรูงพยาบาลนะคะเขาบอกน้องเกิดอุบัติเหตุคือ
ีชมพ สีเหลืองสี นะครับ ไอ้สีห้าสีนี้นะครับเป็น
ตกจากรถเก๋งค่ะ ซึ่ง
สีนะครับ
น้องมีอาการม่านตา
ที่เจ๋งสุดๆนะเอาไก่มาทำไมนี่ครับ
เลือดข้างในสมอง
มันจะมี
กระดูกอ่อนหัก
ถามว่าผมหยิบมาทำไมทั้งสองอันนะครับไม่ใช่สามอันนะครับอันนี้มันบั๊กครับมันออกมาทั้งสอง
แล้วก็ ตอนผ่าตัดนี่หัวใจหยุดเต้นไป 2 ครั้ง
ออกมาทั้งสอง ชิ้นเลยนะครับ สอง stack นี่หว่า stack นะครับถามว่า stack
น้องผ่าตัดทั้ง2 ครั้ง
เนี่ย stack โอเค
บนสมอง
ครับก็จะรีวิวใกล้ๆหน่อยนะครับ
เหมือนกับว่าน้องทรมานอะ
นี่เนี่ย
หลังเนี้ย
ตีไปตีเฉยเลยนะครับ
มันเป็นอะไรที่ปวดใจมาก
เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ ผมขอไปทำการ ปั๊บ ไม่ดีกว่าใช้สูตร
หมอบอกว่าให้คุณย่าทำใจ เวลาย่าไปเยี่ยมย่าก็บอกกับเขาว่าขนม ถ้ามันมีปาฏิหาริย์
DIMESET
ถ้าขนมฟื้นย่าจะอยู่เคียงข้างขนมเอง
ใช่ไหม
ถ้าขนมปัญญาอ่อนย่าก็จะเรียก
DAY
แต่ถ้าขนมคิดว่ามันทรมานมากขนมก็ไม่ต้องสู้
ผิด ถัดไป
เพราะขนมทรมานมามาก
ก็จะแชร์แล้วเอ้ย มีฮิตด้วยนะ โอเคปรับไป
แล้วน้องเสียชีวิตวันที่ 17
ปรับซ้ายไหมโอเค
ใช่ค่ะ
พ่อแม่เขาได้รับผลอะไรจากเรื่องนี้ไหมฮะ
ขออภัยนะที่พูดคำหยาบ
คุณพ่อเขาไม่ได้รับเพราะคุณพ่อเขาไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์คุณพ่อเขาทำงานมีแต่คุณแม่
ตอนนี้น้ำลายเต็มปากเลยเนี่ย นะ
ตอนนี้ก็ได้รับโทษค่ะ
ปึ๊บโอเค
ตอนนี้ฝากอยู่ที่เรือนจำ
เปิดเช้าแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะมารีวิวเลยดีกว่านะครับ
เยาวชนค่ะ
ก็จะมีประมาณนี้เนาะก็เดี๋ยวตำแหน่งนะครับ
ถึง หรือว่าเห็น
เนี่ยก็จะเป็นรูปร่างหน้าตาแบบนี้แล้วก็มีหลายสีนะครับนี่ก็ยิง
ตอนที่ผมเริ่มประกาศ
มันจะมี
ว่าผมเลือกใคร
ความสามารถ แตกต่างกันนะครับ เนี่ยครับเดี๋ยวผมมาเสก 5 ตัวนะครับแล้วก็ทำ5สี
แล้วผมก็หันไปมอง ก็ปรากฏว่าข้างเตียงคน
ไอ้เฮียนี่
มีคนเขียนขอว่า
มันยิงกันทำไมเนี่ย แย่งกันโจมตีแย่งกัน
ต้องให้คนนี้ออกมาพูด
ครับเดี๋ยวให้มันยิงเสร็จก่อนนะครับ เสร็จยังโอ้โหยิง
เวลานอน
ตุยตูดกันตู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 
เวลาตื่น
โอ้โห creeper นี่
เวลากิน
กูจะฆ่า creeper
เขาจะอยู่ใกล้ๆตลอด
งั้นผมขอทำการอย่างนี้เลยแล้วกันครับ
นอนหนูรู้สึกว่าหนูได้กอดเขา
จะได้ไม่ยิงโดนกันนะครับ โอเค
ผมแค่อยากจะ
ใช้ได้
ให้เขามาจากเราอะ
ครับก็จะเป็นสีดำนะครับสีดำก็จะยิงเป็น โอหัว Wither นะครับ
ไม่น่าไปเร็วขนาดนี้ค่ะ
จะขอเสกนี่มานะครับ
แล้วอยากจะบอกอะไรกับน้องขนม
เสก monster ตัวใดตัวหนึ่งนะครับที่มันไม่ติดไฟเวลาเช้า ก็ไอ้ซอมบี้ทะเลทรายเลย
อยากให้หนูเป็นคนที่ดี
นี่ครับนี่ ตายเลยนะครับ ตัวต่อไปครับ
ไปอยู่หลงพวกพันอะไรแบบ
เดี๋ยวผมขอทำการ ฆ่านี่ก่อน ที่การฆ่าก็ง่ายโคตรนะครับนะ ใช้ตา ขอฆ่าให้เสร็จก่อนนะครับจะได้ไม่เสีย
ให้กำลังใจได้ที่
โอเคครับก็ฆ่าเสร็จแล้วนะครับก็เป็นศพแบบนี้เนาะ ตัวต่อไปครับสีฟ้าฟึบมันจะยิงเป็นลูกธนูนะครับ โอเค มาเสกเลย ปิ้วเอาไม่ยิงเฮ้ยยิงดิ เนี่ยเวลามันโดนฆ่าก็จะติดตามสถานะตามนั้นครับมันก็จะไม่ฆ่าเรานะครับนะ ไอ้ป้อมปืนเพิ่งจะไม่ฆ่าเรานะครับ ใครเชื่อยังมันนะครับ ส่วนนี้ผมจะรีวิวเลยครับก็คืออันนี้เอาไว้สำหรับเพิ่มเลือดให้กับป้อมปืนของเรานะครับเวลาเลือดจะหมดแล้ว มันสลับกับที่เพิ่มเลเวลนะครับขวดปลาเลเวล นะครับ อันนี้ต่อ เดี๋ยวมันจะแย่งคิวชาวบ้านนะครับ ผมตัดคลิปนะครับเดี๋ยวผม มาตัดคลิป ทีหลังครับเผื่อเวลา ผมจะบอกอย่างก็คือการ cast เกมเนี่ย เวลาจำกัดมีแค่15 นาทีนะครับ ต่อ1วิดีโอถึงจะสามารถ ลง YouTube ได้ครับ อันนี้สีชมพูเนี่ยผมจะบอกอะไรอย่างหนึ่งครับมันไม่ทำอะไรกับ monster ครับ ยกเว้นมันจะเพิ่มเลือดให้กับเรานะครับนี่ครับ มันจะเพิ่มเลือดให้กับเรานะครับ เราจะติดสถานะเพิ่มเลือดนะครับ โอเคตัวนี้ผมคิดว่าไม่แย่งคิวหรอกเนาะ ตัวต่อไปครับสีเหลืองครับสีเหลืองจะยิงเป็นไฟฟ้านะครับเป็น snowball แล้วทีนี้พอ โดนอะไรอะโดน monster ครับว่าจะเป็นสายฟ้าเนี่ย เดี๋ยว มันยิงอะไรเนี่ยเฮ้ย โอ้มันยิงเป็นถังน้ำมันเดี๋ยวได้ไหมครับผมลง mod ป้อมปืนนั่นอยู่ เอางี้ดีกว่าเดี๋ยวเวลามันเยอะเกินไปผมจะทำการ รีวิว เดี๋ยว ต้องเอาใกล้ๆหนะครับมันยิงเป็นน้ำมันอ่ะโอเคครับมา นี่ครับมันก็จะลอยนะครับนะลอยนานด้วยเป็นอะไรที่เจ๋งนะครับ โอเคช่างมันครับไปต่อครับ มันยิงเป็นถังน้ำมัน <laughs> มันวาบได้ด้วยนะครับเพราะว่ามันเป็น shulker นะครับไม่รู้ชื่อมัน อันนี้ผมตรงครับสีเขียวนี่เป็นสีที่จังไรมากจังไรยังไงนะครับขออภัยที่พูดหยาบนะครับ ยังไงนะครับก็คือ ดูนะมันยิง นี่ครับมันยิงเป็นลูกไฟนะครับถามว่าจังไรตรงไหนไม่รู้ครับ เผื่อมันยิงอัดตัวเราเราก็ตายนะครับนะ ถ้าใครไม่จังไรก็เงียบไปนะครับอย่ามาด่าผมก็พอนะครับเดี๋ยวมันจะโดนแบนนะครับถามว่าแบนยังไง ไม่รู้ขู่ไปก่อน <laughs> ไม่รู้ขู่ไปก่อนโอเค ไม่อดนะฮะ โอเคต่อไปครับเอกครับเอก มันไข่ใช่ไหมนะครับนี่ครับปลาแล้วก็ เป็นป้อมแบบนี้เลยนะครับ โอเคครับจะบอกอย่างหนึ่งครับก็คือมันสามารถเกรดได้ด้วยครับโดยการใช้อัน gunpowder gunpowder ยังไงเอ่ย gunpowder เฮ้ยอากาศอยู่นี่แล้วก็ diamond นะครับ gunpowder จะ up เป็นร่าง3นะครับนี่ครับก็จะมี3ดอก3รูนะ แล้วก็ใช้เพชรก็จะกลายเป็นขั้นสูงสุดแล้วนะครับก็จะยิงเยอะมากนะครับแต่ บอกอย่างหนึ่งครับเมื่อคุณอัปเกรดให้เป็นขั้นสูงสุดแล้วเนี่ยหรือว่าเป็นขั้นที่3เนี่ยคุณจะไม่สามารถอัปเกรดโดยใช้สีนะครับย้อมมันได้นะครับนี่ครับผมทำอย่างนี้แล้วมันไม่ขึ้นคำเลยนะครับขึ้นคำให้เปลี่ยนสีเลยนะครับ นะ โอเคก็ เราไปดูวิธีการลงมอดกันเลยนะครับเดี๋ยวลืมเลยไหมวะไม่ลืมหรอกมั้งโอเค ไปเลย ตัดคลิปไปเลยดีกว่า โอเคครับเรามาดูหน้าหลักกันนะครับ ผมจะใช้แอปนี้ครับเนี่ยแอปนี้นะครับในการโหลด mod นะครับ ก็โหลดฟรีในแอปใน Play Store นะครับผมโหลดเกมไว้นะครับ ก็โหลดเสร็จแล้วแค่เขียนว่า Minecraft เขียนเสร็จแล้วคนก็หานะครับ หาไปเรื่อยๆนี่ครับก็เจอแล้ว mod add on นะครับ โอเคก็โหลดไปเลยครับพอโหลดเสร็จแล้วเนี่ยมาดูกันใช้กันเลยครับใช้ง่ายๆนะครับฮะ ก็กดเข้าไปครับ เดี๋ยวแป๊บนึงผมขอทำการ ออก แล้วก็เข้าไปนะครับ ขี้เกียจออกมาแล้วแล้วก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้นะครับข้างล่างไม่ต้องสนใจมันนะครับขึ้นไป กดที่คำว่าเรียกดูมอดนะครับกดเข้าไปแล้วก็จะขึ้นหน้าตาแบบนี้ครับ ร้อนนี่คือมันมาแรงนะครับ คนโหลดเยอะมากนะครับ แล้วก็แอด นะครับช่างมันเถอะ ที่ชื่นชอบเนี่ยถามว่าทำเป็นที่ชื่นชอบได้ไงครับ ที่จริงของทุกคนเนี่ยที่ชื่นชอบมันจะว่างเปล่านะครับว่างเปล่ายังไงนะครับ <laughs> ต้องบอกหรอกนะว่างเปล่ายังไง วิธีการให้เป็นที่ชื่นชอบครับสำหรับคนที่ยังจะไม่โหลดครับแต่ว่า เดี๋ยวว่างๆเขาก็มาโหลดนะครับแค่กดรูปดาวครับมันก็จะขึ้น ที่รูปเดี๋ยวผมอันนี้ครับเดี๋ยวผมเอา ไหนดีเอามอเตอร์ไฟนะครับผมกดดาวแล้วนะครับก็จะสีเหลืองนะครับแล้วมาดูใน ที่ชื่นชอบมันก็จะขึ้นเป็นอย่างนี้นะครับนะ โอเค ขอก่อน เขาก็วิธีการโหลดก็เลือก add-on มันหนึ่งครับ จากนั้นครับก็โหลดเลย เช่นผมจะเอา อะไรดี เอา mod เอา add-on อะไรดีเนาะเอา พ่อมดแล้วกันนะครับ นี่ก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ มีพี่ channel หนึ่งเคยรีวิวมาแล้วนะก็ให้คุณพวกคุณกดติดตั้งไปนะครับแต่ผมจะไม่กดนะครับ พอกดเสร็จแล้วเนี่ยมันจะขึ้นมา Open นะครับก็กดเข้าไปครับพอกดเสร็จแล้วเนี่ยมันจะบอกว่า ให้คุณเลือก map ที่คุณต้องการให้มันอยู่ในนั้นนะครับก็หาเลือก map ของคุณนะถ้าใครไม่มี Minecraft ก็อดเล่นนะครับ โอเคครับเดี๋ยวคลิปหน้าผมจะสอนวิธีการโหลด Minecraft นะครับแบบฟรีๆนะครับโอเค มีพอเราเลือก map เสร็จแล้วเนี่ย ก็กด มันก็จะขึ้นตัวเลือกว่าคุณจะเข้าไปเล่นเลยใช่ไหมพอ ถ้าใครอยากไปทดลองเล่นก็เข้าไปเลยครับ กดทางด้านขวานะครับถ้าใครยังไม่นะครับก็กดด้านซ้ายโอเค นะครับก็สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนบ๊ายบายครับ ดูหนัง โอเคครับ บ๊ายบาย